มามามา <coughs> สวัสดีครับผม หลังจากบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ขออนุญาตลงคลิปกับข้าวกับน้ำแซ่บๆ สไตล์สำราญบ้านนาครับผม ให้ภาพมันบรรยายเลย นี่ วันนี้วันสิ้นเดือน สิ้นเดือนกุมภา สิ้นเดือนกุมภา พรุ่งนี้ก็ถูกหวยแล้ว พรุ่งนี้เราก็จะถูกหวยกันแล้ว อันดับแรกเรามาแซ่บๆ กันก่อนเด้อ มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง นี่ครับ สองตัว นี่ ก็สิมีปลานิล ปลานิลทอด แล้วก็ปลาดุกย่าง ปลานิลทอด ปลาดุกย่าง สองตัวนี่ 80 บาท ตัวละ 40 บาท นี่ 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 <coughs> ปลาดุกกับปลานิลทอดครับผม ปลาดุกปิ้ง ปลานิลทอด นี่ กินไม่หมดตอนเย็นเราก็ไปกินกะกลางคืนได้ เพราะว่าเราอยู่กะกลางคืน นี่ แซ่บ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  ข้าวเช้าก็หน้าตาประมาณนี้เด้อ กินให้หมดหรอก เดี๋ยวตอนเย็นเราก็ไปอัพคลิปใหม่ให้ดู โอเค ขอบคุณครับ ซูมดูใกล้ๆ โอ้โห เป็นไง น่าอร่อยไหม อื้อหือ ไม่อยากจะเหลา